มีมานั่ง ครับ สืบสวนนะครับของตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ว่ามี แก๊งที่ หลอกลวงเอาเงินจากคนไทย นะครับที่ อาจจะต้องการ รู้จักของมีค่าเช่น แหวนเพชรนาฬิกานะครับจะไปถอนออกโดยที่ประเทศมาเลเซียนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้น ผู้เสียหายนี่ก็ รู้ตัวว่าถูกหลอกนะครับก็ได้ประสานทางตำรวจท่องเที่ยว นะครับ ตำรวจท่องเที่ยวก็ได้ประสานทาง ผู้กำกับ ด่านตม.ที่สงขลานะครับ ก็เช็คดูข้อมูล บัญชีนี้ก็ทราบว่า สลีนานี่นะครับ แล้วก็ ซึ่งเดินทางเข้าออกมาเลเซีย บ่อยครั้งนะครับก็จึงได้ประสานตม.สงขลา นะครับเพื่อเฝ้า วันเวลาที่เขา